ข้าวเด้อจ้ามื้อนี้มีกับข้าวหลายอย่างเด้อ <laughs> อบ อบ อกไก่ <laughs> สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็จะมา อบไก่กินนะจ้ะอันนี้เป็นเนื้อของส่วนหน้าอกของไก่เด้อจ้ะ คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจ้ะ เกี่ยวกับ ปวดข้อปวดหยังก็สามารถกินได้เด้อจ้าหมัก แล้วก็เอามาอบเด้อจ้า สิบห้านาที มาอบไก่ไว้แล้วเราก็จะมาตำมะละกออย่ามะกอเป็นมะกอเฮิมเด้อจ้ะ จานน้ำปลาด้วยจ้ะมะขาม จักหน่อย น้ำปลาร้าจักหน่อย เครื่องเทศหายากช่วง ใส่ชูรสด้วยจ้ะ มีอยู่ในนึงแม่อันนั้น ที่มัน แล้วแล้วจ้าส้มตำมาเบิ่งไก่เฮาเด้อจ้าก็สุกแล้วจ้าไก่สุกเรียบร้อยแล้วจ้า สุกแล้วจ้า แล้วแล้วจ้ามากินกันเด้อจ้ะ มีอูป่านั่นเด้อจ้า อบ อบไก่จ้า เอิ้นมาถึก ส้มตำจ้า กะ อูปลาซิวเด้อจ้า มีผักกระโดนพร้อมเด้อนี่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 ผักกระโดนนำ กินข้าวนำกันเด้อจ้าผู้ใดอยาก ก่อน อ่าสวยบ่จ๊ะ